สวัสดีครับผมเอ็มไฟเตอร์ครับเทียดมวยวันนี้ผมจัดให้สามคู่อีกเช่นเคยกับศึกเก้ามวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ประจำวันเสาร์ที่สิบห้ากรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ่ายทอดสดช่อง เก้า เอ็ม คอร์ด เอช ดี ช่อง สามสิบ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังทีเด็ดมวยวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกับช่อง เอ็ม Fighter ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยแล้วก็ทีเด็ดมวยของผมในทุกๆวันครับและที่สำคัญเลยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มมวยหูติดสนามภาคราคาเล่นเน้นราคาจริงพร้อมข้อมูลหน้าเสือให้ครบถ้วนชัดเจน เอ็ม Fighter การันตีสามารถคลิกลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ็ม เอฟ ไอ จี เอช ที เลยนะครับก็นะครับไปเปิดหัวคู่ที่หนึ่งนะครับสำหรับคู่ของเพื่อไทยเล็กนะครับสสมานิตชลบุรีนะครับเจอกับธนพัฒน์พักยกทีเฮดนะครับหรือที่เรารู้จักกันในนามกาก้าสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับผมก็คู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับ ก็ ไปดูทางด้านของมุมแดงก่อนเลยนะครับผมทางด้านของเพื่อไทยเล็กนะครับปีนี้ก็อายุสิบเจ็ดปี นะครับส่วนสูงก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับผมก็มาจากจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นเด็กชลบุรีนะ ก็ชกมวยผ่านมือมาแล้วมากกว่าสามสิบห้าครั้งนะครับผมปัจจุบันนี้ก็เก็บตัวซ้อมมวยอยู่กับผู้กองโอ่งนะครับตมนะครับเมื่อเช้านี้ก็มาชั่งชั่งได้หนึ่งร้อยเก้าจุดสองนะครับลดไป ศูนย์จุดสอง ครับเล็กน้อยครับวิ่งแป๊บเดียวครับ ส่วนประเภทการต่อสู้ก็จะเป็นมวยขวาครับฝีมือครบเครื่องเลยนะครับเตะขาแรงเจาะขาหนักครับโอ้ยโดนทีนี่มีมีรั่วเลยนะครับต่อยหมัดหนักแรงครับเหลี่ยมเชิงดีๆครับผมส่วนฟอร์มล่าสุดของเขานะครับผมก็ไปแพ้คะแนนให้กับนะครับอุดรน้อยออุดอุดรนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมานี้นะครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทยครับผมสามไฟล์ล่าสุดของเขาก็ต้องบอกกันเลยว่านะครับผมชนะสองแพ้ไปแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับฟอร์มยังดีฟอร์มยังสดอยู่ยังคงความเก๋าอยู่นะครับ ก็ไปดูทางด้านของธนพัฒน์นะครับ พักยกทีเฮดหรือกาก้านะครับผมว่าปีนี้อายุสิบแปดปีนะครับส่วนสูงก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับผมก็มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาจากใต้นะครับก็ผ่านการชกมวยมาแล้วมากกว่าหกสิบห้าครั้งเลยนะครับส่วนปัจจุบันนี้ก็เก็บตัวซ้อมมวยอยู่ที่นะครับอ่า ซี เอ็ม เอ นะครับ Academy นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะส่วนเมื่อเช้านี้มาชั่งชั่งได้หนึ่งร้อยเก้าจุดสองครับลด ศูนย์จุดสอง เหมือนกันครับน้ำหนักเท่ากันครับ ส่วนประเภทการต่อสู้นะครับก็จะเป็นมวยขวาครับฝีมือครบเครื่องเลยนะครับสูงยาวเข่าดีเนี่ยวงในนี่แทงเนี่ยจับได้เมื่อไหร่แทงเนี่ยเจ็บเลยครับตีเจ็บตีแรงครับ เปิดเกมขวางหน้าเสียบแหลมครับผมบูดุดันศอกสวนแรงเลยนะครับศอกนี่อันตรายครับ ส่วนฟอร์มล่าสุดนี้ก็ไปแพ้คะแนนให้กับนะเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยนะครับผมเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาที่ผ่านมานี้นะครับในรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับสามไฟต์ล่าสุดของเขาก็ต้องบอกกันเลยว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ฟอร์มหลังๆวันนี้ก็ฟอร์มตกนะครับแพ้มาทั้งสามไฟเลยนะครับแต่ว่าคู่นี้เนี่ยครับส่วนตัวนะครับผมก็ยังชอบธนพัฒน์พักยกทีเอชอยู่นะครับหรือกาก้าซีไทยแลนด์อยู่นะครับคู่นี้นะครับผมออกชอบไปทางธนพัฒน์นะครับแล้วก็ผมมั่นใจนะครับว่าไฟนี้ธนพัฒน์ต้องทำได้ดีอย่างแน่นอนนะครับก็ไปดูถึงคู่ที่สองกันต่อนะครับสำหรับคู่ของบินลาดินนะครับแสงมรกตกับนพชัยปอเพชรไข่แก้วนะครับคู่นี้ก็จะเจอกันนะหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับมีต่อกันด้วยนะครับต่อให้สองปอนด์นะครับ ก็ จะเป็นทางด้านของบินลาดินนะครับต่อให้นพชัยสองปอนด์นะครับก็ทางด้านของมุมแดงบินลาดินนะครับปีนี้อายุยี่สิบสามปีส่วนสูงก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรนะครับมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับชกมวยผ่านมวยมาแล้วเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยครั้งเลยนะครับปัจจุบันนี้ก็เก็บตัวซ้อมมวยอยู่ที่แสงมรกตนะครับเมื่อเช้านี้ก็มาชั่งชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหกนะครับลดไป หนึ่งจุดหก ปอนด์เลยนะครับเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะก็ต่อสองปอนด์ให้กับนพชัยนะครับ ก็ส่วนสไตล์การต่อสู้ประเภทการต่อสู้ก็จะเป็นมวยขาไอ้มวยขวาเข่าปั้มตีเหนียวแน่นหนึบครับเหลี่ยมเชิงดีหักแทงดีครับฟันศอกแรงหนักครับบูดุดันเนี่ยปลายแข็งแกร่งแข็งแรงมากนะครับมีฮึดตลอดนี่ฟอร์มมาสุดนี้ก็ไปแพ้น็อกยกสามนะครับยอดมงคล พี โอ เค พี วี ซี นะครับเมื่อวันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมานี้นะครับในรายการศึกเก้ามวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ที่นี่ที่เดิมเลยครับส่วนสามไฟล์ล่าสุดของเขานะครับผมก็ชนะหนึ่งแพ้ไปถึงสองเลยนะครับก็ฟอร์มก็ยังดีอยู่นะ ก็ไปต่อทางด้านของมุนเมืองกันบ้างนะผมทางด้านของนพชัยนะครับปีนี้ก็อายุยี่สิบเอ็ดปีส่วนสูงก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็มาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมชกมวยผ่านมวยมาแล้วเนี่ยก็มากกว่าหกสิบครั้งเลยนะครับส่วนปัจจุบันนี้ก็เก็บตัวซ้อมมวยอยู่ที่ปอเพชรไข่แก้วนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ส่วนเมื่อเช้านี้มาชั่งตอนมาชั่งก็มาชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดนะครับลดไป ศูนย์จุดเจ็ด ปอนด์นะครับ ส่วนประเภทการต่อสู้สไตล์การต่อสู้ของอ่านพชัยนะครับก็จะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องครับ แข้งขวานี่บอกก็เลยว่าหนักมากแรงมากนะครับขวางหน้าฟันศอกแรงคมเลยนะคือแบบ คือแบบว่าถ้าได้จังหวะฟันศอกเนี่ยนพชัยก็อันตรายไม่แพ้กันนะครับเหลี่ยมเชิงดีเลยนะครับผมก็ฟอร์มล่าสุดนี้ก็ไปแพ้คะแนนให้กับชนะศึกนะครับต่อสุรัตน์มาได้เมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับในรายการศึกมวยไทยนะครับของสุโขทัยนะครับสามไฟล์ล่าสุดของเขาก็ชนะสองแพ้ไปแค่หนึ่งเท่านั้นเอง คู่นี้เนี่ยส่วนตัวนะครับผมออกชอบไปทางบินลาดินแสงมรกตนะครับผมแล้วคู่นี้เนี่ยผม หน้าเสือบินลาดินเนี่ยก็มาโอเคเลยนะครับผมก็เทไปทางบินลาดินซะส่วนใหญ่นะครับก็คู่นี้นะครับผมจะไปเล่นทางบินลาดินแสงมรกตนะครับก็ไปต่อถึงคู่ที่สามนะครับสำหรับคู่ของฟ้าขนองเพชรบ้านบึงนะครับกับโจ๊กเกอร์แปะสายสี่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดปอนด์นะครับโหยฟ้าขนองนี่ ต้องบอกเลยว่า นะครับโตขึ้นทุกวันนะครับผมนับวันเริ่มเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับผมก็ปีนี้อายุสิบเจ็ดปีแล้วนะครับส่วนสูงก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรมาจากจังหวัดชลบุรีนะครับผมมาจากบ้านบึงเลยนะเด็กบ้านบึงนะครับชกมวยมาแล้วมากกว่าเจ็ดสิบครั้งนะครับปัจจุบันนี้ก็เก็บตัวซ้อมมวยอยู่ที่โตโยต้าระยองนะครับอยู่ที่ระยองเมื่อเช้ามาชั่งนะครับก็มาชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหกนะครับลดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะลดไป หนึ่งจุดหก นะเกือบสองปอนด์เลย นะครับส่วนประเภทการต่อสู้สไตล์การต่อสู้นะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับก็จะเป็นมวยซ้ายฝีมือครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายแรงหนักครับดื้อครับตื้อดีเลยยิ่งโดนยิ่งดื้อนะเด็กคนนี้นะขวางหน้าดีตีหน้าดีอาวุธหลากหลายเลยฟอร์มสดอยู่นะช่วงนี้ฟอร์มเก่าอยู่ จะบอกแล้วว่าเด็กคนนี้ยิ่งโดนยิ่งดื้อจริงๆนะ ส่วนฟอร์มล่าสุดนี้ก็ไปชนะยกสองนะครับเพชรแสงเทียนโกตีสวนสนุกแคตตัสมาได้นะครับเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับในรายการศึกเก้ามวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ที่นี่ที่เดิมเลยครับผมสามไฟต์ล่าสุดของเขาก็นะครับผมชนะสองแพ้ไปแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ไปดูทางด้านของมุมน้ำเงินกันบ้างครับโจ๊กเกอร์นะครับผมก็เจอของแข็งเหมือนกันนะอ่าปีนี้อายุสิบเก้าปีนะโจ๊กเกอร์นะครับส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะแต่ว่าเตี้ยกว่านะครับผม ก็มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับชกมวยผ่านมวยมาแล้วมากกว่าเจ็ดสิบครั้งนะครับส่วนปัจจุบันนี้ก็เก็บตัวซ้อมมวยอยู่ที่เพชรสี่หมื่นนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช มาเช้ามาชั่งชนะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดศูนย์นะครับลดไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนสไตล์การต่อสู้เนี่ยประเภทการต่อสู้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นมวยเข่าล้วนครับแต่ว่าหมัดหนักมีเสริมหมัดเสริมศอกเหมือนกันครับเปิดเกมล็อกตีเดียวเหนียวน้ำหนึบเลยนะครับผมบูดุดันครับกล้าแลกกล้าสวนนะครับยียวนชวนทะเลาะเลยใจเกินร้อยนะครับผมเดินติดๆนี่ดีเลยนะครับ ก็ส่วนฟอร์มล่าสุดนี้ไปแพ้คะแนนให้กับศักดิ์เล็กครับเกียรติทรงฤทธิ์เมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาที่ผ่านมานะครับในรายการศึกเจ้ามวยไทยนะครับสามไฟต์ล่าสุดของเขาเนี่ยก็ชนะหนึ่งแพ้ไปถึงสองเลยนะครับผมแต่ว่าคู่นี้นะครับผมผมมองว่านะครับ โจ๊กเกอร์แปะสายสี่นะครับผม ผมมองว่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะมาได้แน่นอนในไฟต์นี้นะครับคู่นี้นะครับผมออกชอบไปทางโจ๊กเกอร์แปะสายสี่ครับ ก็นะครับฝากไว้สามคู่นะครับสำหรับศึกเก้ามวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์นะครับก็ขอฝากไว้สำหรับคู่ของธนพัฒน์นะครับบิลลาดินนะครับแล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งกับช่อง เอ็ม Fighter ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยแล้วก็เทรดมวยของผมในทุกวันครับไว้เจอกันในช่วงหน้าครับ